อยากออกรถใหม่รู้ผลประเมินวงเงินไวใน สาม นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
บางจากไฮพรีเมียม เก้าสิบเจ็ด ออกเทน เก้าสิบเจ็ด แรงได้เท่าใจ
ครับวันนี้นะครับเราอยู่กับขอคนรักรถ Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคราวนี้นะครับเรามาทริปนะครับกับการทดสอบ ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ต้องบอกว่าแค่ใหม่นะเหมือนเขาแค่เพิ่มนิดๆหน่อยๆไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในนะครับ เพื่อกระตุ้นยอดขายทางการตลาดไม่ถึงกับต้องเรียกว่า minor change น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วแหละ ต้องบอกว่า ซี เอ็กซ์ สาม เองก็อยู่กับตลาดเมืองไทยตัวเนี้ยน่าจะ เจ็ด ปีขึ้นแล้วแหละเขาต้องรอดูว่าปีหน้าเนี่ยเขาจะมี new model หรือเปล่าแต่เรามาดูตัวนี้ก่อนดีกว่าที่เขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ เรามาพูดถึงภายในกันก่อน สิ่งแรกเลยครับที่เข้ามาและมองเห็นได้ชัดเจน กรอบแอร์เป็นสี copper นะครับ สีคล้ายทองแดง เดินด้ายเองก็เป็นสีทองแดง ก็ต้องบอกว่าสีนี้น้อยนะ น้อยยี่ห้อที่เอาใส่เข้ามาครับอ่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนี่ครับคอนโซลหน้าวัสดุก็เหมือนเป็นเหมือนผ้าใบเหมือนอะไรดูลื่นๆมันๆหน่อยนะครับ ก็เป็นสีเทาแล้วก็มีลวดลายนิดหน่อย เพิ่มโทนให้มันดู soft มากขึ้นนะครับมันดำแล้วก็มีสีออกแนวสว่างนิดหนึ่งเพื่อให้รู้สึกตัวรถมัน soft มากขึ้น แล้วก็ดูมีความเป็นสปอร์ตแล้วมาอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของตัวเบาะนั่งก็มีการปรับลวดลายใหม่ อย่างเราตัวท็อปนะเป็น Sport Lux นะครับก็จะมีสอง layer นะครับก็คือตัวหนังสีดำเองนะครับแล้วก็รวมถึงเป็นผ้ากำมะหยี่คล้าย Alcantara นั่นแหละตัวผ้าเนี่ยจะมีลวดลายที่เป็นลูกศรแบบทิ่มลง ก็จะเหมือนเป็นรอยยางรถเป็นอะไรเงี้ยอ่ะก็ดูสวยงาม แล้วก็ดูให้รถมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ในส่วนของความปลอดภัยนะครับ i-Active Sense นะครับทาง Mazda ก็จัดเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับสำหรับ ซี เอ็กซ์ สาม นะครับอันดับแรกนะครับก็คือ Adaptive Cruise Control อันนี้เขาเพิ่มมาก็คือเป็น with Stop and Go นะเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะ เพราะรถที่มี with Stop and Go นี่ก็น่าจะเป็นรถที่มีราคาที่สูงมากกว่านี้ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่ถึงล้าน อันนี้เป็นตัวท็อปนะก็คือเป็น Sport Lux แต่ราคาเนี่ยไม่ถึงล้าน ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างราคาถูกกว่ารุ่นที่แล้ว แล้วรวมถึงมี อาร์ ซี ที เอ ด้วยนะครับก็ Rear Cross Traffic Alert นะครับก็คือเวลาเราถอยหลังออกจากช่องจอด หรือว่าถอยหลังนะครับเจอคนเจอรถเจอจักรยานเจอเด็กเบรกให้ด้วย โอ้โหคนที่เพิ่งซื้อไปหรือซื้อไปก่อนหน้านี้โอ้ช้ำใจตายเลย แต่เครื่องยนต์ต่างๆ ยังเหมือนเดิมเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Skyactiv G นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้านะครับ สองร้อยสี่ นิวตันเมตรนะครับ อัตราสิ้นเปลืองทำได้ที่ Mazda เคลมไว้ก็คือ สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร แต่วันนี้เราเดินทางมาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ โลแล้วทำอัตราสิ้นเปลืองกันอยู่ที่ สิบ สองจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร แต่ต้องบอกนะ เราขับไม่ปกตินะ ไม่ใช่แบบว่าทั่วไปที่ขับเส้นทางต่างจังหวัดแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ถือว่าอันนี้เป็นการทดสอบนะ เราเป็นการทดลองอัตราสิ้นเปลืองอาจจะไม่ได้อย่างที่ Mazda เคลมมา ส่วนระบบช่วงล่างอื่นๆ ให้มาครบเหมือนเดิมหมดเลย และนี่ครับก็คือเป็นส่วนที่ Mazda เพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าส่วนที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างนะครับพวงมาลัย Multifunction ก็มีให้อยู่ปกติอยู่แล้วซ้ายก็ควบคุมระบบ Multimedia นะครับ ส่วนข้างขวาควบคุมในส่วน Adaptive Cruise Control แล้วก็เว้นระยะห่างระหว่างคันหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์เอง อันนี้ยังเป็นเข็มอยู่ แต่ซ้ายขวานี่ก็ยังเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที อยู่นะครับ ก็เป็น แอล ซี ดี นะ ยังไม่ถึง แอล อี ดี เพราะไม่ได้เป็นสี แล้วก็หน้าจอ เอฟ สิบหก ก็ยังมีใส่ให้เหมือนเดิมนะ ก็ยังมีอยู่ ดูความเร็วได้นะครับเวลาถ้าเชื่อมต่อกับ Google Map หรืออะไรต่างๆ ก็จะมีบอกสถานะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหลือกี่กิโลก็จะมีบอกให้ ในส่วนของตรงกลางเองนะครับ ในส่วนของหน้าจอก็ยังเป็นหน้าจอขนาดเท่าเดิมนะครับ ก็คือ เจ็ด นิ้ว สามารถใช้งานทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับ แต่เมื่อใช้งานทั้งสองระบบนี้ไม่สามารถทัชสกรีนได้ น่าเสียดายเวลาใช้งานนี่ก็ลำบากนิดนึงครับ ก็ต้องคอยมาหมุนตัว เอฟ แซด ดี แต่ถ้าเป็นในส่วนของระบบของ Mazda เองนะครับ สามารถทัชสกรีนได้นะครับ แต่ความเร็วก็ไม่เกิน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ในส่วน มัลติมีเดีย เองนะครับ มีการเปลี่ยนลำโพงให้ใหม่นะครับ เป็นลำโพง Bose นะครับ มีทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่ง มี Subwoofer ให้ มี Amplifier ให้ ต้องบอกว่าให้เสียงที่เคลียร์นะ ฟังสบายหู แต่ผมเองอ่ะ ผมรู้สึกว่าลำโพงเดิมๆเขาอ่ะ มันให้ความสนุกกว่าเบส มันมีเสียงเบสที่แน่น แต่อันนี้ไม่รู้นะ แล้วแต่คนชอบแล้วกัน เลื่อนลงมานะครับ ในส่วนของระบบแอร์นะครับ ก็จะเป็นระบบหมุน เลื่อนมานะครับ ก็มี Wireless Charger มาให้ช่อง ยู เอส บี ต่างๆครับ ในส่วนของเกียร์ เอ เมื่อกี้ผมก็บอกแล้วนะครับ เป็น Tiptronic ให้ แล้วก็เป็นเกียร์ หก speed นะครับ เป็น Skyactiv นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็เป็นระบบที่เป็น เอ็ม แซด ดี นะครับ ก็คือควบคุมในส่วนของตัวรถเองนะครับ ไม่ว่าจะปรับเปลี่ยนต่างๆนะครับ ก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็ส่วนอื่นๆนี่ก็เป็นช่องใส่ของนะครับ ก็มีมาให้ครบครันนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็มีในส่วนของ Sunroof ให้ ก็เป็นรถที่อยู่ segment ขนาดนี้นะครับ ก็มี Sunroof มาให้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเอง ต้องบอกก่อนนะครับว่าก็จริงๆเขาพื้นฐานมาจาก Mazda สอง ความคับแคบมันก็อาจจะมีบ้างในส่วนพื้นที่นั่งด้านหลังนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องรอลุ้นในส่วนของ New Model แล้วกันว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนให้พื้นที่ด้านหลังเนี่ยเยอะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายนอกกันนะครับว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาบ้าง ไม่ได้เยอะก็ยังดูเหมือนตัวเก่านั่นแหละนะครับ ก็แต่คือเขามีการปรับปรุงใหม่เฉยๆเพื่อให้กระตุ้นยอดขายของเขาเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างในส่วนของภายนอกนะไป อ่ะเรามาดูที่ภายนอกกันบ้างนะครับ ถ้าจริงๆแล้วถ้าดูภาพรวมอ่ะเปลี่ยนทั้งคันเลยนะ แต่จริงๆเป็นเรื่องของสี ไม่ว่าจะเป็นนะครับกาบซุ้มล้อ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังต่างๆ ใช้เป็นสี Piano Black นั่นเองจากอันเดิมเนี่ยก็คือเป็นดำด้านนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นดำเงาหมดทั้งคันเลย กระจังหน้าครับเป็นสีบรอนซ์นะครับแต่เป็นรมดำนะครับ ตรงนี้ในส่วนของตัวเนื้อข้างในเองนี่ก็เป็น Piano Black เช่นกัน ส่วนที่เปลี่ยนไปก็คือจริงๆก็เป็นพื้นที่ชิ้นใหญ่เลย หลังคาเองกระจกข้างเองเนี่ยจริงๆแล้วครึ่งคันบนเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยแต่จริงๆแล้วก็อยู่ที่คนชอบแล้วกันนะครับเพราะจริงๆก็ในส่วนนี้ที่เขาปรับเปลี่ยนเนี่ยก็เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ แต่การรักษาก็อาจจะยากนิดนึง การเกิดรอยเล็กๆน้อยๆเวลาขับรถวิ่ง อาจจะมีรอยได้ง่ายครับ อย่างเช่นตัวล่างนี่เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นดำเงาเช่นกัน ส่วนมากก็จะเป็นดำด้านกันนะ หรือว่าเป็นทำให้เป็นสีแบบว่าเหมือนสีพวกรถออฟโรดนะครับ ที่มันจะสีเป็นเกล็ดๆทำให้เกิดรอยได้ยากนะครับ รวมถึงอีกหนึ่งอย่างแม็กเองลายใหม่นะครับขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ขนาดยางนะครับก็อยู่ที่ สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด เป็นลายใหม่นะครับ ก็เป็น two-tone นะครับ ก็คือสีดำกับสีบรอนซ์อันเนี้ยก็คือในส่วนของภายนอกที่มีการเปลี่ยนแปลงทำให้รถเนี่ยดูหรูหราดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็มีการ up line ผลิตขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เป็น Sport Lux นะครับ ก็คือตัวนี้บวกด้วยความเป็นสปอร์ตแล้วก็ luxury เข้าไปในตัวรวมกันนะครับ ก็คือจะได้ออกมาตามนี้ และอีกหนึ่งอย่างที่มีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือนี่ครับ ตัวสีรถเป็นสีเทา Aero Grey มันอาจจะดูเทาไหมมันคืออาจจะเป็นสีที่แบบต้องบอกเลยว่า Mazda มีสีที่แปลกๆใหม่ๆ มาเรื่อยๆกับรุ่นใหม่ๆตลอดเวลานะอันนี้ก็เป็นหนึ่งสีนะครับที่ Mazda เพิ่มลายเข้ามาด้วยนะครับ ภาพรวมการขับขี่เองนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะยังเป็นเครื่องเดิมอยู่นะครับ ก็คือเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เบนซินนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า สองร้อยสี่ นิวตันเมตรแต่น่าเสียดายนะครับ รุ่นก่อนๆเคยมีเครื่องดีเซลอยู่ น่าเสียดายที่ Mazda ถอดออกไปนะครับ เหลือแต่เครื่องเบนซินเท่านั้น ใครนะครับที่จับจองแล้วก็ซื้อไปก่อนหน้านี้โห น่าเสียดาย นี่ออปชั่นเพิ่มเติม จัดเต็มราคาลดลงมาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้เอง ซี เอ็กซ์ สาม Sport Lux นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ไม่ถึงล้านนะครับ ได้ออปชั่น iActive Sense เกือบครบ อาจจะขาดแค่บางตัวที่ ซี เอ็กซ์ แปด มี ในส่วนอื่นๆเองนะครับ ในส่วนของภายนอกเอง ดูหรูหราขึ้นนะ ผมก็ชอบ แต่ก็ข้อเสียผมก็แค่นี้เองเรื่องการเป็นรอยการดูแลรักษาเท่านั้นนะครับ ภายในผมว่ามันดูสปอร์ตขึ้น แล้วก็ดูหรูหราขึ้น อันนี้ชอบ ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ ให้ Bose มาด้วย โอ้โห ก็ต้องบอกว่าจัดเต็มจริงๆแต่เมื่อกี้เราก็ลองฟังบางช่วงนะครับ เสียง drop ลง บางช่วงเบสมาเต็ม อันนี้ผมก็เลยงงก็เลยลองวิเคราะห์กัน ก็น่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้เปิดฟังเพลง แต่นี้ก็เลยอยู่ที่การวิเคราะห์นะครับของเราเองนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะตรงหรือเปล่าหรือมันจะถูกหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะใช่แน่นอนนะครับ ต้องบอกเลยพอช่วงเสียงมาเต็มนะ เฮ้ยแน่นจริง โอ้ยเสียงมาเคลียร์แล้วก็เบสเข้าหูแบบเอ้ยฟังเพลงสนุกครับจริงๆ อันนี้นะครับก็เป็นรุ่นย่อยใหม่นะครับสำหรับ ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ใครที่สนใจก็ไปทดลองได้ที่ศูนย์ Mazda ทั่วประเทศนะครับ ก็ทดลองขับทดลองนั่ง ชอบหรือไม่ชอบนะครับ อาจจะชอบในเทคโนโลยีแต่อาจไม่ชอบในส่วนของพื้นที่ภายในอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละท่านนะครับ ก็ลองไปดูไปสัมผัสกันดูที่ศูนย์มาสด้าทั่วประเทศครับตอนนี้ต้องขอลาไปก่อนคลิปหน้านะครับ จะเป็นรถอะไร ไป test ไปทำอะไรที่ไหน อย่าลืมติดตามครับกับคอคนรักรถ Channel ครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ